ทำกุ้งแช่น้ำปลากันค่ะ เริ่มต้นค่ะแกะกุ้ง จะกินให้อร่อยต้องเหลือหาง แบบนี้เลยเสร็จแล้วค่ะผ่าหลังน้องค่ะ เอาสิ่งนี้ออกจากร่างกายเขานะคะ แค่นี้น้องก็สะอาดดูน่ากินแล้วค่ะ เทคนิคที่จะทำให้กุ้งไม่คาว อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัว ใส่โซดาค่ะ เทการใส่โซดาเป็นการฆ่าบางอย่างในตัวเขานะคะ แต่อย่านานมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อเขาจะเปื่อย ดูน้ำเขาสิคะ น้ำดำเลย โอ้ my god โอ้ เห็นเปล่าเดี๋ยวเรามาดูน้ำที่สองนะคะ ว่าจะใสหรือยัง ว้าว ดูสิน้องดีขึ้นนะคะ ล้างเขา เราต้องล้างโซดาออกให้หมดนะ เพราะไม่งั้นอะถ้าเราเหลือไว้อะเขาจะสุก เพื่อนๆสามารถติชมโบได้เลยนะคะ เพราะว่าคอมเมนต์น่าจะเยอะนะดู <laughs> และนี่คือไฮไลท์ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ การทำกุ้งแช่น้ำปลาให้ไม่มีกลิ่นคาวเนี่ย คือใส่แป้งมัน ใส่แป้งมันหน่อยค่ะ และคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะ บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำทำไม
พี่ฟังก่อน
ต้องบอกเลยว่าแป้งมันเนี่ยช่วยทำให้เขาดับคาวนะคะ แช่ตู้เย็นเสร็จแล้วออกมาล้างกันค่ะ แช่สักสามสิบนาทีนะคะ ครบสามสิบนาทีแล้วค่ะพี่ๆแกะ นี่กุ้งของเราเฮ้ยดูดีมากอะล้างเลย ครั้งหน้าโบสัญญาว่าครัวโบจะสะอาดขึ้น คอยดูสิอุ้ยฟอง ที่มาของคำว่าโซดาป๊อป
My little soda pop, you're all I can think of.
เราต้องล้างแป้งออกให้หมดนะทุกคน เพราะว่าแป้งมันจะอยู่ทุกที่เลย ไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะ อันนี้ก็ต้องพูดตามตรง เพื่อให้ความกรอบของเขาเนี่ยยังคงอยู่นะคะ อ้าวเราถ้ากุ้งติด โอ้ย
โอ้ย ก็เหนื่อย ก็เหนื่อย
ใส่น้ำพี่บ่อ๋อเออยากอะไรอ่ะ ก็ใส่น้ำดิ เดี๋ยวเราแช่ห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดองกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ กุ้งของเราที่แช่น้ำแข็งนะคะ ก็น่ากินแล้วนะคะ ลองคอมเมนต์กันมานะคะ ว่าถ้าโบขายเนี่ยทุกคนอยากจะซื้อกันหรือเปล่า วิธีทำกุ้งดองนะคะ ใส่น้ำปลาให้หมดเลย มันจะนานนิดนึง น้ำตาลปี๊บจ้า ความหวานจัดสรรเองเลยนะจ๊ะ คนให้เข้ากันจ้า เราจะเริ่มดองแล้วนะคะ ที่เหลือไปอยู่ช่องมาน้อยนะคะ ดูค่ะ ปึ้งอุ้ยดูดีดูดีน่ากินมาก เอาไปแช่ตู้เย็นสามสิบนาทีแล้วกินได้เลย เสร็จแล้วจ้า กุ้งแช่น้ำปลา เดี๋ยวเราไปกินคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ กันค่ะ ติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ